สวัสดีครับ พบกับผมนึก Traderathome อีกครั้งนะครับ หัวข้อนี้เรามาคุยกันในเรื่อง Evening Doji Star Pattern นะครับ เป็นหนึ่งในรูปแบบแท่งเทียนที่เรานิยมใช้เทรดในตลาด Forex นะครับ Evening Doji Star Pattern เป็นยังไงครับ เรามาดูก่อนเลยแท่งเทียน 3 แท่งเทียน เกิดขึ้นช่วงท้ายๆของเทรนขาขึ้น พร้อมจะกลับตัวเป็นเทรนขาลง เพื่อสังเกตนะครับ แท่งที่ 1 ต้องเป็นสีขาว แท่งที่ 2 ต้องเป็น doji สีอะไรก็ได้ครับ แต่คำว่า doji เนี่ยราคาปิดราคาเปิดเท่ากันเนาะ มันอาจจะ diff ต่างกันนิดหน่อย เป็นแท่งสีขาวแท่งสีดำไม่ซีเรียส แต่สังเกตว่าราคาปิดและราคาเปิดของแท่งที่2เนี่ยจะต้องสูงกว่าราคาปิดของแท่งที่1โอเคนะครับ แท่งที่ 3 ต้องเป็นสีดำชัดเจนครับ ต้องเป็นสีดำ ราคาเปิดของแท่งที่3เนี่ยจะต้องต่ำกว่าราคาปิดและเปิดของแท่งที่ 2 และราคาปิดของแท่งที่3เนี่ยจะต้องต่ำกว่าราคาปิดของแท่งที่ 1 ยิ่งต่ำกว่ายิ่งแข็งแรง ถ้าปิดต่ำกว่าประมาณนี้ก็ไม่ค่อยแข็งแรงครับ แต่ถ้าปิดตรงนี้เลยก็ยิ่งแข็งแรงมากขึ้นโอเคเนาะสรุปอีกทีนะครับ Evening Doji Star เป็นรูปแบบแท่งเทียน 3 แท่งเทียน สีขาว สีอะไรก็ได้ แล้วก็สีดำ หรือเพื่อนอาจจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว สีอะไรก็ได้ครับ แล้วก็สีแดงอย่างนี้ก็ได้ครับ แท่งแรกต้องเป็นสีขาวหรือสีเขียว แท่งที่ 2 สีอะไรก็ได้ครับ ขอให้เป็นโดจิ ราคาปิดราคาเปิดของแท่งที่2เนี่ยจะต้องสูงกว่าราคาปิดของแท่งที่ 1 และแท่งที่ 3 ต้องเป็นสีดำหรือสีแดงก็ได้ครับ โดยราคาเปิดของแท่งที่3เนี่ยจะต้องต่ำกว่าราคาเปิดและปิดของแท่งที่ 2 และราคาปิดของแท่งที่3เนี่ยจะต้องต่ำกว่าราคาปิดของแท่งที่ 1 ยิ่งต่ำกว่ายิ่งแข็งแรงโอเคนะครับ ยิ่งต่ำกว่า Pattern Evening Doji Star เนี่ยยิ่งจะแข็งแรง ถ้าต่ำกว่าแค่นี้ก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ แต่ถ้าต่ำกว่าตรงนี้เลย ยิ่งแข็งแรง โอเคนะครับ เข้าใจตรงกันนะสำหรับตัวอย่างของ Evening Doji Star นะครับ ก็เดี๋ยวผมพูดตอนสรุปพร้อมกันเลย เนื้อหาในวิดีโอนี้เป็นเนื้อหา basic สำหรับเพื่อนๆที่เริ่มต้นเทรดได้ไม่นาน เพื่อนที่ต้องการเนื้อหาที่ลึกละเอียดแล้วก็ Advanced พร้อมตัวอย่างที่หลากหลายเนี่ยสำหรับในรูปแบบวิดีโอเนี่ยเพื่อนๆสามารถติดตามได้ที่นี่เลย YouTube ที่ชื่อว่า Forex สบายๆ plan สำหรับปีนี้เนี่ยผมจะพยายามสรุปคอร์สเรียนของต่างประเทศที่ผมได้เรียนมาทั้งหมดเนี่ยให้เพื่อนได้ศึกษากันอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกๆวิดีโอที่ผมทำนะครับ ถัดมาสำหรับเพื่อนๆที่ชอบในรูปแบบคอนเทนต์ รูปภาพ บทความเพื่อนๆสามารถติดตามได้ที่ facebook.com/traderathome แพลนสำหรับปีนี้เนี่ย ผมจะพยายามสรุปอีบุ๊กของต่างประเทศที่ผมได้เรียนมาทั้งหมดให้กับเพื่อนๆได้ศึกษากัน อย่าลืมกดไลค์กด Follow นะครับ เพื่อนๆก็ follow setting แล้วก็เลือกเป็น favorite แล้วก็กดอัปเดตนะครับ สำหรับหนังสือทั้ง 3 เล่มนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของ c ออนไลน์ได้เลยครับ คนที่มีหนังสือแล้วเนี่ย อ่านแล้วอย่าลืมทักมาที่ m.me/traderhome หรือเพื่อนๆกด send message ก็ได้ครับ ผมมีโบนัสรอเพื่อนๆอยู่นะครับ